ขอบคุณพี่หมวยลี่นะครับ
อาจารย์ล่องมัน <laughs> มันอีกแล้วอาจารย์ล่อง
เขาถือขวดเดี๋ยวหันเป็นบ่ เดี๋ยวไม่เห็นมัน
ไงกุ๊บครับไงกุ๊บ
เป็นไหนเป็นไหน เป็นไหนจานหนุ่ม
<laughs>
กำลังมันแมวหมด
กำลังมันเลยครับ เป็นไงครับอาจารย์
เฮ้ย กำลังมันแมวหันแม่บ่ได้เบิ่งแน่เหลียวบ่เห็น
ครับ โอ้ตีกันดูเลยครับ
อ๋อ ผมไม่ได้เบิ่งไม่ได้สังเกตมันเบิ่งเดียวลงไปเบิ่ง
ที่แรกแล้วตีกันยื่นเต้นแดงๆครับที่แรกช่วงจากแรกจากแรก อันนี้ยกไงเลยครับ
บ่หันบ่หันมีถือขวดอยู่เด้มันเห็นเราเห็นขวดอยู่
<laughs> โอ้อาจารย์ล่องมันดีครับ
มันครับมันเกียรติสูงงานครับตีกัน มันใจสีนะว่ามันติดนะ
<laughs> โอ้ไงกรุบครับ <laughs> อาจารย์ว่างในเซแมทเลยครับง่ายครับพูดนะครับอาจารย์ครับ ครับ โอ้เรียนกรุบทิบเลยครับ <laughs> อย่างนี้ต้องส่งไปภาคใต้วะเนี่ย เหตุการณ์กำลังสงบครับ
แค่อยู่ไปได้ยินเสียงเขาอันนี้ยุดแหละ
<laughs> อาจารย์ล่องมานี่ครับอาจารย์ล่อง
มันเป็นยังนี่แหละครับ
เป็นอย่างไรเนาะ
ต้องไปมันติดมันเติบดอก
อาจจะเคลียร์แล้วก็ส่งสัญญาณด้วยนะครับทีมงานเราสิได้แสดงต่อ
อย่าตีกันอย่าตีกันมันเจ็บ ตีกันเอา
เรียน
สร้างหมูจับแนวมีแห้ง
สอนกันนี่ครับ
เป็นยังไงไก่สิมวนไป
เบิ่งว่าท่านครับ
โอ้
เหตุการณ์กำลังสงบครับ
เดี๋ยวสิมีงานเนาะ
ไม้ลอลิง ห้าเก้า แปดแปดไปขยับรถในเด้อครับ บอใบไม้ลอลิงห้าเก้าแปดแปดไปขยับรถให้เพื่อนแน่เด้อพี่น้องเพื่อนมีเหตุที่สิกลับบ้านด่วนด่วน ครับ
ไม่ไม่รอลิงใบไม่รอลิง
ใบไม้ลอลิงห้าเก้าแปดแปดเด้อพี่น้องเด้อ ด่วนนะครับด่วนด่วน
รถไถเจ้ายักษ์บ่สิว่าโดน
รถผู้ใดพอแล้ว
รถปากล่า
ลาดไหน
เอาบ่อไม่ไม่รอลิงเนาะ บ่อล่อเนาะ ฮะ ให้บ่เป็นนิ้วเอาเป็นเงิน จะตีกันจะตีกัน เดี๋ยวสิเป็นงานได้เนาะพี่น้องเนาะ เออเดี๋ยวสิหอดมือนี่ก็ลำบากเออด้วย ผู้จัดอะไร
ต่อจากนี้ทีมงานห้องงดประกาศด้วยครับ
เพราะว่าระเบียบมือมือระเบียบกับเกียนครับครับ แม่นเกียน นางเอกระเบียบเป็นเน้นของไอ้มิตรครับ ที่นี่ครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเรียบร้อยนะครับส่งสัญญาณให้ทีมงานเราด้วยนะครับถ้าท่านไม่ส่งสัญญาณมา
น้องหมูแดงน้องหมูแดงนะครับมาหาคุณพี่คุณพี่และคุณแม่ครับ คุณแม่รักที่หน้าเวทีด่วนนะครับน้องหมูแดงเด้อ
พอนั้น โอ้ทราบไม่รู้
โอ้ครับ ปอดโอ้
มาบอกไงครับท่าน โอเคนะครับ อ่ะทีมงานเรายังพร้อมนะครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ดูแลความสงบ